ครับ
ดีตอนแลงวันที่สิบสี่เนาะค่ะ ตอนแลงวันที่สิบสี่มื้อนี้ก็เตรียมแล้วเนาะค่ะ เตรียมข้าวข้าวสารอาหารแห้งค่ะ ก็เลยบ่พอก็เลยบ่พอก็เลยไปเพิ่มข้าวมาอีกเนาะค่ะประมาณสองสามซองให้เก็บไปแก้พุทธมาอันจะให้ได้เฮ็ดหมดคืนแล้วนางนาคน้อยเว้ย
ค่ะ บ่ได้เมียบ้านเด้อค่ะเด้อ
ได้ได้เราได้เรียสามร้อยสิบ
เออสามร้อยสิบพอดีเอามาอีกสองสองถุงกันสิพออยู่ดอกเนาะ
ครับผม
เออบัดนี้เพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะฝากทางช่องของยิ้มเนาะค่ะมา
ครับผม ครับผม
พวกอันทางต่างประเทศเด้อค่ะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามได้รับเลยเด้อค่ะแม่ครูได้รับแล้วเป็น
ครับ ที่ว่าสองร้อยดอลนะครับเนาะ
ค่ะนี่ล่ะค่ะเพิ่นฝากมาแล้วก็มอบให้ยิ้มนำว่าซั่นทางช่องนำเนาะค่ะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงที่ได้ร่วมบุญนำแม่ครูในครั้งนี้เนาะค่ะแล้วก็ครั้งต่อๆไปเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะเพิ่นเพิ่นว่าบ่ประสงค์ออกนามว่าซั่นจากต่างประเทศเนาะค่ะเพิ่นเอา
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
มาเรียบร้อยแม่ครูรับให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้คือวันที่สิบห้าเนาะโอ้สิบสี่นะคะบ่สิบห้าว่าแต่สิบห้าบ่ปู่ไปต่างประเทศแล้วที่สิบห้า
สิบสี่ เดี๋ยวมื้อแลงเข้าไป
ว่าไปนำปู่เด้ปู่ก็ว่าสิบห้าเด้อเว้าไปเว้ามาก็มีแต่สิบห้าอยู่ก็วันที่สิบสี่นะคะแลงวันที่สิบสี่หาข้าวปลาอาหารให้ปู่เรียบร้อยแล้วก็มื้ออื่นเตรียมพร้อมเนาะค่ะก็พอดีข้าวบ่พอก็เลยไปซื้อมาเพิ่มอีกเนาะค่ะเพราะว่ามันหลายประมาณสี่ร้อยเนาะค่ะตกไปก็สิสี่ร้อยแต่ว่ากำหนดปู่ก็สามร้อยเก้าสิบห้าเนาะค่ะได้สองคันรถนี่ล่ะแม่นบ่คือสาม
ค่ะ
สามครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ร
ได้สามคันรถเออเพิ่นรวม
วมบุญมาก็ได้ให้แม่นางน้อยขี่ไว้ว่าใส่ไปซื้ออีกเด้อว่างั้น
อืม อืม
เต็มหน้ารถ
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาก็ไปซื้อให้เนาะค่ะมีข้าวเนาะค่ะมีข้าวมีข้าวสารแล้วก็มีพริกเนาะค่ะมีพริกมีหลายอย่างมาม่าปลากระป๋องน่ะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเพราะว่ามันมันส่วนหลาย
พริกแห้ง
มันส่วนหลายแล้วค่ะส่วนสิเฮ็ดแล้วเนาะค่ะมันต้องใช้บุคลากรหลายคนเด้ <laughs> ช่วยกันหมดมื้อหมดเว็น
แล้ว
ตั้งแต่มื้อวานใครอยู่ปู่เราเราสั่งไว้เรามาสั่งจ่อๆว่าบ่ทันเลยแม่นบ่มันก็บ่ทันแหล้วทั้งเขียนรายชื่อ
ให้อยู่ ลอตเตอรี่มาสองคนมาซอยจนค่ำ
เออ ลอตเตอรี่มาขายลอตเตอรี่ก็มามาหายซอยกันให้เขา
ค่ะ
เทิงผู้เทิงคุณแม่ปัดเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงมาพร้อมก็มีค่ะแม่นหยังวัน
เขียนวันที่สิบห้าค่ะ
นั่นน่ะ จังซั่นแหล้วเราสิบห้าอยู่นี่แหละแล้วมื้ออื่นมื้ออื่นก็รอติดตามเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี อยู่ทางไกลทางไกลรอติดตามมื้ออื่นปู่อาจสิมีของดีๆให้ก็ได้เพราะว่าหลังจากที่เราไปแจกเรียบร้อยแล้วก็สิได้รำถวายเนาะค่ะรำถวายรำบวงสรวงเพราะว่าเคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดคือเก่าบายศรีก็ได้เอาขึ้นให้ปู่คือเก่าเนาะค่ะพร้อมทั้งวันที่สิบหกเนาะค่ะพอดีเสร็จจากงานนั้นคือวันที่สิบห้า
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ยามมื้อเช้าวันที่สิบหกเนาะค่ะวันที่สิบหกก็สิได้แต่งผลหมากรากไม้ขึ้นอย่าลืมเด้อวันบักพร้าวอีกบักพร้าวก็ได้ใส่หลายหน่วยสิบกว่าหน่วย
ค่ะ ค่ะ มะพร้าวมะพร้าวซื้อมาอีกถุงหนึ่งแล้วค่ะ
อืมสิบกว่าค่ะบักพร้าวแต่แต่เอาใส่นี่ก็เก่าแล้วก็
ฮัลโหลครับ ครับ
ใส่จานต่างหากเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ข้างล่างให้พญานาคนำ
ค่ะกล้วยเกาหลี
ค่ะ มื้ออื่นอย่าลืมผลไม้เด้อมื้ออื่น
ครับ
จ้าแล้ว
อืมผลไม้ก็ต้องเอาขึ้นนำเทิงพร้อมทั้งบายศรี
ถ่ายถ่ายคลิปอยู่
ซื้อใหม่เด้อเพราะว่าอยู่นำบ้านนี่บ่มีขายแล้วเดะ
น้ำอืมน้ำเอาขึ้นรถนำอย่าลืม
อะไร
หมากไม้
เออมันหลาย
โอ้บ่ยากค่ะเดี๋ยววันที่เอาไปซื้อไว้
มันหลาย เออมันหลายอย่างยามมื้อเช้าเราก็เตรียมไว้เลย
บ่อย่าอั่น ไอ้นั่นมันมันเซาขาย
อืม
บ่พูน
เออมัน มันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเราก็ต้องเตรียมมันมันของส่วนหลายคือว่านั่นล่ะ
บ่ยากค่ะ เพราะว่ามันสิเข้าตลาดอยู่
อ่าสำหรับมื้อนี้ก็จักหน่อยให้รอให้ปู่กินข้าวคำใหญ่ๆจักเบิดก่อน
ค่ะ
แม่น
มื้อเราเรามีแนวถูกใจเรากำลังปอกๆอยู่
<chuckles> ค่ะ
ครับผม
ยำปูม้ากินเป็นบ่คะ
เออทั้งยำปูม้าก็สิกินเป็นตั่ว
เสียงบ่หลงอีกบ่น้อมื้อนี้น้อ
ว้ายลูกหลานไปกินหยังเรารู้จักหมดเด้ปู่ไปกินหยังเราพาเรียร้อยไปไปกินนำเด้วัน
ครับผม
จ้า
อืมหญิงว่าเป็นหยังคือเหี่ยคือห้วยเด้อเป็นจั่งใดปากโลติ
<chuckles>
เปื้อนเสื้อเบิ
ไปนั่ง
ด
เออไปนั่งกินมื้อนี้ไปนั่งกินบักหอยเขาเหลือหมดร้านยังว่า
<laughs> แม่อิ่มแล้วว่าซั่นบักหอยเลื่อนมา
ปู่ก็เฮ็ดโพดเฮ็ดเกินเนาะปู่บักหอยเขาหลายๆนั่นแหม
ครับผม
อืมน่าก็สิอยากแม่ครัว
เออร้อยกินเรื่อยเด้บ่ธรรมดาเด้ปู่ร้อยร้อยไปแอมนำเรานำเราไป
ครับผม
เอาล่ะเอาล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ว่าให้ปู่
อืม <chuckles>
ห่าลางเทื่อเนาะมื้อมื้อนั้นนะมื้อวานนี่นะเราก็ยังเอามือไปใส่อั่นเคียงอันนี้อุณหภูมิ
ค่ะ
ครับ
นี่ก็ยังขึ้น
ไปเล่นเครื่องค่ะ
ครับ
เออเลขก็ยังขึ้นสามหกห้า สามหกห้าอยู่นั่นนะ
ค่ะ
สามห้าหกสาม
อย่าลืมนะครับ
สามห้าหก
เออ
ปู่ว่าผู้เฒ่าวัดอุณหภูมิได้ สามเก้า แม่นบ่
เออ
เบอร์ สามเก้าเด้อ
ของปู่สามเก้าเราก็
ครับผม
ผู้เฒ่าก็สามผู้เฒ่าก็เก้าอยู่แล้วเนาะ
ว่าอยู่ อืมสามหกห้าสามเก้าห้านั่นล่ะ
ครับ ครับ มื้อ
ก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะสามหกห้ากับสามเก้าห้าแม่นบ่
ครับ
จ้า
ครับผม
แต่ว่ามื้อวานนี้มันเป็นอิหยังบ่มีไผไปย่างกายดอกบ่มีไผไปยกมือใส่มีแต่ปู่ล่ะกวนหน้าด่าง
ค่ะ
ครับ
<laughs> ถ้าเลขใกล้สิออกสังเกตเบิ่งเด้อปู่เลาสิไปหาเล่นนั่นเล่นนี่เมื่อไปเล่นรถคันแดงเนาะค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะก็ออกศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ
กับอันศูนย์ห้านั่นล่ะแต่ว่างวดนี้สิมันเล่นเคียงนี่ล่ะ
ค่ะ
สังเกตเบิ่งก็แม่ครูก็ไปเอ้าบ่มีไผเหลียวเบิ่งกับนาคน้อยเนาะขึ้นตี๊ดตี๊ดสามไปส่องเบิ่งแท่หน้ามันเสียงเอียงไปสามหกจุดห้า
ค่ะ
สามหกจุดห้าด้วยนะครับเนาะ สามหกห้า สามเก้าห้า แล้วก็อันนี้ก็เพิ่นร่วมบุญมานะคะเพิ่นเฮ็ดต้นเงินมาร่วมถวายแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ไว้วางใจแม่ครูร่วมบุญร่วมกุศลมาทุกบุญขอให้บุญที่เพิ่นสร้างขอให้ตอบสนองเพิ่นขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเพิ่นก็ขอให้เจริญก้าวหน้าสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อร่ำๆรวยๆค่ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุค่ะ
ขอขันหน่อยค่ะ
บ่มีขันมีแต่จาน
อืมเออวิ่งเลย ถามว่า
สาธุสาธุปู่
นอนแดดนะ
สาธุสาธุ
มันแดดมันคือร้อนมันเลยวิ่ง
แดด
ก็แดดร้อนเนาะปู่
เนาะ มันแดดคือ
แม่นบ่ล่ะปู่
พิจารณากับของ
<laughs>
มันวิ่งแดดมันวิ่งอ่านแรงๆรู้ข้างล่างกับพระจันทร์
มีแต่กษัตริย์
พิจารณาช่องดูได้ ปูว่าโตไงค่ะ
จ้าสดๆเลยจ้ะปู่
แต่ว่ากระแทกหรือไร
จ้า
ครับผม
กินทั้งในมันเนื้อมันหวานเนาะ
จ้า
ครับ
ออกเผ็ดเปรี้ยว
จ้า บ่
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวสีหวานหวานทั้งหมด เข้าท่าตัวละ
โอ้
กับแกงดังเลย ปาดอาหารพัตตาคาร
อืมครับผม
คุณรัก ของของแอมก็ว่าทำอะไร
หอมหอมนะปู
ปู่เคยไปอยู่ติครับภัตตาคาร เคย <laughs>
ไปงานคือว่าเคย เขานั่งก็ถุงถุง
โอ
เงิน้เงินคุณรัก
ครับผม
เคยไปรู้รักดูดิ
อืม
เออร้อยไปน้ำลูกน้ำหลานไปทางรัก
ยิ้มคือบ่เคยไปน้อ
ลูกหลานไปใช้ก็ได้ไหวเรื่องว่าได้ไปเนาะว่าไม่โอกาส
บ่มีโอกาสล่ะปู่เอ้ย
มาจะพัฒนาข้านปูที่ผักขาว ขักแน่เนาะ
<laughs> ครับผม <chuckles>
มานั่งเป่าเตียงก็หนึ่งหลัก
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้รางวัล
สาธุ สาธุปู่
เดี๋ยวพ่อให้รางวัลวันที่สิบหกเดี๋ยวให้รางวัลนะ
สาธุปู่ สาธุ
เดี๋ยวจะได้รางวัลอยู่ อาหารการกินได้กินได้ แกงป่าใช้ผักอีหุ่มอีหุ่ม
ครับ
ผมจะเอาผักอีหุ่ม
จ้าปู่
ครับ
ที่ทงทงแกงทง แกงทงป่าใช้ผักอีหุ่ม ชอบน้ำโกกโกกเขาท่าได้หรอ
ครับ
เออน้ำแก้มเขาทาไหมครับแก้มเขาทาเออเหมือนถ้วยจังหรอว่าได้กินน้ำพอแบบ ตีมือได้ แค่เป็นตารางเนาะ
ปู่นิมนต์เอาขัน
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นร่วมถวายทำบุญนะครับ
เอา ว่า
ของยิ้มกับแตงโมครับปู่
เอา เออเออเออคือหนักแล้วรู้แล้ว
เอฟ ซี ปู่หลายเด้
ร่องเมืองทางแล้วลูกหลานพอมามาบ่ได้
ครับผม
แต่บ่ได้แต่ว่าท่านถือไว้ก็อยากมาหาอีพอคือได้พอว่าค่ะ
ครับ
บ่ท่านได้โชคได้ราบได้โชคได้หมันชมใจไปหาอีพอสักคนเด้อว่าจะถามอีพอมารอคักรอมา เออจากแต่กี่แต่เป็นว่างทั้งว่าแค่เป็นหายก็นี่นะ ข้างหน้าเท่าเลย ยังทองอยู่นะ ชวนงงจะถึงทำไหนนะ มาเข้มเต็มร้อยใช้นาฬิกาแห้งถือละ ได้มันเก่าแล้วว่าท่านใช้ ถ้าใช้ว่าที่สิบหก มืออื่นใช้ไปว่าบอก นาฬิกาไม่ใช้ไปเออ พอร่องเกิดพอใช้ไปว่ามืออื่นว่าใช้ไป เสียเขาว่าใช้ไป มืออื่นถือไปแก่เขาให้ลูกขายร้านสามร้อยเก้าสิบห้าถุง
ครับผม
อืมสามร้อยเก้าสิบห้าถุง เอารถดื่ม แกไป
อา ครับผม
เอารถบอกเสียอีกขั้นเก่าแกไป
ครับผม
แกไปทอยกัน ไปแก่ทอยกัน แต่เขาช้างอาหารแห้งแต่ ลูกแก่หลาน ให้เขาได้กินทั่วหน้าทั่วตา
ครับผม
ผู้อื่นผู้อยากก็ได้รู้ได้กินผู้ไม่แล้วก็เอาอีกว่าเป็นหยัง เนาะเป็นอันนี้ถุงชวนบุญชวนกุศล จะได้ร่วมทาง ได้ร่วมทางแด่นรก หกจักว่าท้าวเวสสุวรรณ ท่านเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
ครับ
เปิดจะให้ช่างแล้ว เปิดประตูจะให้ช่างแล้วนะ นางหละอีนางหละก็เลยไปขอบารมีจากจุดนั้น ให้ได้ทั่วหน้าทั่วตา ให้ขึ้นเมฆเขาช้างกระจายไปแล้วลูกเด้อเหมือนพระถังกระจาย
ครับผม
ดังทั่วโลกดังทั่วแดน กระจายไปเขาจักจักเมฆ ลูกร้านอาทิได้เข้ามา กระจายไปคือเมฆเขาแล้วเริ่มนั่ง หลวงหลายอยู่นี่อีนั่งหนักเอา
ค่ะปู
นับว่าถ่วนเนาะ
อันนี
นับ้ว่าถ่วน
ของ
เอฟ ซี ของนัชชาครับ
โอ้เอฟทีฝากทางช่องมาของอีนางทัศน์เดี๋ยวดูก่อนดูกล้องก่อน ไปน่ะเห็นไหม แดงเติ้งเครื่องบาทนี่ เขาข้อเราว่าสายตาผู้เฒ่าเนาะไม่ต้องเลยเก้า เก้าสองห้าเก้า
<laughs>
มาคือลงถ่ายมั่ง
เก้าสองห้าเก้า
เป็นนั้นคือเก้าสองห้าเก้า ยอดวันนี้เหรอ
จ้าปู่
แดงเติ้งคือ
อืม
เก้าสองห้าเก้า แดงคักแดงเลยที่รักก่อนก่อนเห็นว่า
จ้าเห็นจ้า
เห็นห่วงมาแบบนี้
จ้าเห็นจ้า
คือว่ามันบอกเห็นแดงคัก
เห็นจ้าปากกาแดงเขียนปูเลยเดี๋ยว
แดงคักแดงนี่ แปลว่าตัวหนังสือมันเรื่องง่ายมาก คาดว่ามีแหวนผาดาเรียบร้อยเลยสายตาเขา
เก้าสองห้าเก้า
ไม่คือผู้ใดแดง อ๋อ แดงแล้วก็ว่าเห็นหัว รักคือว่าจังไหนแดง จักบ้องค้องหรือปากข้องหรือปากข้าง ไม่หลายคือหลายเสียงแล้วลูกเรา
ครับผม
เอาพวกช่างด้วยการหายมิโขกมิรามิโขกมิไม้สุขภาพแข็งแรงหายเงื่อนไหลน่องหายท้องไหลมา ให้รำรำด้วยด้วยให้ถูกหวยเขาค่อนแล้วลูกเรา น่ะไหนบอกเอาม่วงใช่เรา
โอ้
เรียกว่า ไปได้ท่านหลายคู่
อืม
คู่บาอาจารย์ ว่าที่แรกเข้าหูจักว่าก่อไก่ว่าหูร้าย ต้องมีคุณครูบาอาจารย์สอนนะ เขียนกอไก่แล้วก็เขียนชาระอา แล้วก็เขียนรอเรือเขาก็เรียกว่าการ แล้วก็เขียนวอใบไม้ไม้เท่าชาระอาว่าการบ้าน เขียนได้เห็นว่าคำว่าการบ้าน ได้นอนไม่คู่สอน คือการกับครูบาอาจารย์ลบหลู่ไม่ได้ เนาะ กลัวเขาถือได้วิชาอาคมกลัวเขาถือได้ความรู้มาก กับคุณครูบาอาจารย์สอนเขาเด้อเด้อเขาจังดู ผิดชอบชั่วดีเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยเกิดขึ้นนั่นนะ
ครับผม
พอจากนั้นลบหลู่ไม่ได้นะลูกนะ
นี่
ครูจังถีจังถีจะเริ่มก้าวมาเด้อ จะเริ่มก้าวนะ เข้าใจไหม
จ้
ครับผม
เขียนเต็มหน้ากระดาษหรือยัง
า ยังจ้า
ถ้ายังไม่เต็มเอาอีกมั้ย
เอาเอาจ้า
จะกินน้ำมะพร้าวนะ โอ้พอหมดจักหน่วยแบบมือมีหน่วยที่เก่า หน่วยที่เก่าแล้วแบบเผา
จ้า
ชื่อเมื่อมือรักถุงอีกพอบักเขียนอีกไปชื่อเราชื่ออีกมือก็ได้ชื่อหาคือเก่า
จ้ามาจ้า
ชื่อหาบาทคือเก่า
สิหาคือเก่า
จ้าปู
เออมือนี่ได้ชื่อหาคือเก่าแล้วไปชื่อบักพร้าว
ครับ
จ้า
บักพร้าวเก่าหน่วย มะพร้าวกินวันรักเก้าลูก ถือถุงรักสิบห้าเนาะ
จ้า
บ้ามีไก่กันหรอก บักพร้าวกับหน่วยบักพร้าวกับราคาบ่ไก่กัน
อืมครับผม
เนาะ
ครับ
มามือว่าไม่เราจะหา
อืม
บักพร้าวกับกินเก้าหน่วยแล้ว พอหน่วยที่สิบบักกินกินเก้ากับพ่อ
ผมชอบ โอ้แต่เสียบแต่ปู่
มาหวานมาหอมค่ะแม่ ทั้งหวานทั้งหอมเลย
จ้า
ครับผม
มาแถบค่ะแถบ ช่องท้ายมืออื่นไปชื่ออีกแล้วบักเสียอีกแล้ว
ครับปู่
ชื่อมาใหายมันได้ทิพหาแล้ว
ครับ
อืม มันจังถือไม่ถูกเข้าใจไหม
ครับ
ถ้าไม่ถือสิบห้าไม่ได้
จ้า
อืม
ถามว่าเกิดหาชื่อมาแล้วพอบ่กิน
อืม
จ้าปู
เอาถุงละสิบห้าบาทมาแล้ว ได้หรือเปล่า
ครับ
เมื่อไปวัด
หมดแล้วปู่
เมื่อไปกับเมียนอนมาคำอ่ะ
สิบห้าในซื้อฮอดวันที่สิบหกบ่ล่ะปู่
โอ้ยชื่อไปเรื่อยๆชื่อไปเรื่อยๆชื่อไปเรื่อยๆเขาไม่ขายตลอดนะ
อืม
ครับผม
แต่ว่าจะเรื่องแล้ว
นี่ครับ
ผู้ชายจึงว่าข้าวเก่าเมื่อพวกนี้กินหางมาวัน
อืม
สุขภาพจะได้แข็งแรงเข้าใจไหม
ครับผมครับผม
จังท่านสุขภาพว่าแข็งแรงพ่อผู้ขาดกินมือแล้วท้องมือบ่ได้ กินถามอะไรบ้างนอกกันว่า กินที่ถ้าพ่อว่าอะไร กินหาได้ ห้ากับเก้าได้แล้วลูกมันฉีกมันได้ถูกเลย
ครับผม
เนาะ ตั้งฐานเอาตั้งฐานนะแล้วลูกเด้อ
เก่า ครับปู่
มือแรกเช้าล้างมือแรกคือไปเลาะราดตะเวนไปคือเก่า
ครับ
ไปราดตะเวนคือเก่าได้พอ
ครับ
ใช้เกิดเบอร์เท้าเก่าคือเก่านะ
ตามเก่าคือเก่าบ่ปู่
ใช่คือเก่าเพราะท่านถอดเรื่องนี้ก็ได้
บ่เปลี่ยนแปลง
No
เบ้ย
ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าเท้าล้างมืออื้อที่ถอดดู
มื้ออื่นบ่ปู่
ถอดให้อื้อนั่งหนักหน่อยเช็ดไว้ใช้วันที่ชิวโค
ครับผม
ขั้นว่าถอดว่าได้เช็ดกับพ่อมาแต่เมาหันหนักว่าท่าน
ใส่วันที่สิบหกกันเนาะปู่เนาะรองเท้า
ที่ใช้วันที่สิบหกแต่ว่ามือนี้ใช้อยู่นี่
สาธุสาธุปู่
เออเบอร์เท้าเก่า
ครับผม
ใช้คือเก่า
ครับผม
ที่ถอดวันที่สิบห้าเพิ่งละ
ครับ
วันที่สิบห้าพอจะถือถอดให้อีนั่งหนักหน่อยไปเช็ดไปชักมาเรียบร้อย
ครับผม
วันที่สิบหกใช่ไหม
ใส่ไหม
ใช่ไหมไม่เอียบอองเหลี่ยมก็หัวค้นคน
โอ้ครับผม
เนาะ เอาแนวมาขัดแล้ว ขัดเหลี่ยม มอง เดี๋ยวถือไปท่องท่าเต้นมัน
โอ้ก็สิรอเนาะครับใส่เต็มสูตรแม่ปู่
โอ้ ว่ามันธรรมดานะ
ต้องการ
ว่ามันธรรมดาแล้วบางเสียเกิด ได้อิจฉาพอแล้ว
ใส่คือปู่ได้บ่ครับ
<laughs>
สงสัยว่าบางเสียอีกเนี่ยว่ากูจะไปเท่าเท่า
รองเท้า รองเท้าก็งามสุดก็งาม
บางเสียเอกใช้ว่าคือเท่าเท่าเท่าทีเนี่ย
นาฬิกาแฮงงาม
แม่นาฬิกาพอแห้งคือ เต็มยศเต็มยศเต็มยศวันที่ที่หกเต็มยศ
ป๊า ด
เต็มยศปู่ตาเนาะ
สุดเสียก็เต็มยศเลยบ่ปู่
เต็มยศเนาะใช้หมวกพร้อมนะ
ครับ
ลอยปู
ว้า
ร่องเกิบกับไทยได้เพราะถอดเกิบเต้นนะ
ต้องเกิดก็ใส่
มาตีวีเริ่มมาตีวีจะมาของขายแล้ว มาถึงหมุนบ่ได้บุก มาถึงเต้นหมุนบ่ได้นะ ร้องเบิ่งเลย อ่ะ ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมายสุขภาพแข็งแรงรำรำเรื่อยๆโชคถูกโชคคล่องได้ลูกเด้อ
ครับ
เอาแต่เริ่มแต่เริ่
สาธุสาธ
มเรื่องตลาดจะได้มากก็มาเปิดเบิ่งเด้อให้นอนรับให้พ่อเบิ่งหมดทุกคนนั่นแหละ
ุ สาธุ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 ปู่
ค่ะ แตงโมก็ได้ลงจากหอปู่ชีปะขาวปู่ตามาแล้วเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะ มีเทิงราย วันเพื่อนบ้าน แล้วก็มีเทิงแนวทางวันที่สิบหกเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดทางช่องก็ขอบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอกราบสวัสดีค่ะ